เอาขึ้น
อยู่ข้างเถียงเฮานี่เนาะ
นี่จ้ะก็
อุ้ยหลายคัก งามงามเด้อ อุ้ย สะอ่อนเด้พี่น้อง
ปาดเบิ่งจ้ะพ่อ เบิ่ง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 พุ่น พูนบ่แม่นธรรมดาพูดอกก็บ่แม่นน้อยๆจ้ะเบิ่งพู พูนจ้ะเบิ่ง พูน
ตึงอืม
ตรงนี้จ้ะดู เบิ่งหมู่นี่จ้ะ โอ้ยเบิ่งจ้ะกำลังหุ่มหูพอดีเลย
ทางทางนี้ทางนี้ทางนี้ป้าออนเนี่ยโอ้โหย
เดี๋ยวจ้ะนี่จ้ะ เบิ่ง มันบ่แม่นน้อยๆเลยจ้ะโอ้ ดอกมีแต่ดอกใหญ่ๆพู้ค่ะ เบิ่ง โอ้ เก็บมันม่วนเลยมื้อนี้
มาทางนู้นอีกเยอะแยะเลย
ไหนกำลังแตกเลยจ้ะเนาะนี่นี่เห็นบ่จ้ะ
กำลังขึ้น
กำลังโผล่ขี้ดินออกจ้ะนี่ กำลังดันขี้ดินออกหลายหลายจ้ะ นี่จ้ะ มาเด้อจ้ะเด้อเก็บเห็ดปวกนำกันกับป้าอ่อนเด้อนี่ กำลังพ่นขี้ดินเบิ่งจ้ะป้าอ่อนเตะข้อหลุดข้อขาดไปพู้นล่ะโอ้ เอิบนี่ นี่จ้ะ นี่พูน โอ้ไปหอดพุ่นเลยจ้ะโอ้ โอ้ไปพูนหอดทางพุ่นเลย แล้วก็ นี่ เบิ่งจ้ะกำลังแตกพูน
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าวันนี้พบกับเราสองคนลุงติ๊กกับป้าออนในช่อง
อีสานบ้านๆจ้า
จ้าวันนี้ป้าออนกับลุงติ๊กก็ลูกกรีดยางคือเก่าเนาะ บัดนี้ วันนี้ป้าออนจะพาไปดู
เห็ด
เห็ดปวกจ้าเพราะว่าเมื่อเช้านี้ป้าออนอันส่องไฟไปเห็นพอดีเนาะอยู่หัวเถียงเฮาเดี๋ยวละจ้ะไปจ้าหลายคักไปกันเลยจ้า นี่จ้า อันนี้เก็บมาแต่ข้างล่างจ้ะ
อืม
ดอกบางใหญ่หนึ่ง ป้าออนไปเก็บอยู่ข้างล่างเมื่อวานนี่จ้ะได้แกงหนึ่งเนาะวันนี้เราก็ไปเจอที่หัวเถียงเราอีกไปจ้ะเราไปเก็บก้านเด้
ใช่แล้ว โอ้โหย
นี่จ้ะนี่เบิ่งอุ้ยเบิ่งเนี่ยนี่
อืมขึ้นสับลาบเลยครับเนี่ย
เก็บกันเลยนี่จ้ะ
โอ้ยหลายคักสะออน มาเก็บน้ำกันครับพี่น้อง นี่ ดอกมีแต่ตุ่มๆกำลังพอดีกิน
อืม
โอ้ยหลายครับหลายคัก
เอาขายาวอยู่ได้นี่โอ้
อืม
ปาดขายาวคัก คิดว่า เดี๋ยวก็ออกอีก อือหือขายาวอยู่ ดอกน้อยก็น้อยน้อยเนาะ อึบ เห็ดขาขาวซาบลาบอยู่เนาะ
โอ้ดอกไง
ดอกใหญ่ครับ คันบ่เห็นนี่ก็ อือดอกจุ่ม กำลังแตกเนี่ย เนาะนี่
โอ้ย สนุกเก็บเลยจ้ะป้าอ่อน
<laughs> สวยมาก ม่วนได้เก็บเห็ดปวก
ดอกเบ้อเร่อเลย
ดอกใหญ่
กินแซ่บปานยัง โอ้ ขาบักใหญ่เลยจ้ะ
อุ้ย คอหลุดเลย
อือหือ ขามันเนาะ
อืม อ้วนแฮง
โอ้โห โอ้โห พ่อแบบนี้ก็ม่วนเหรอครับ
ก็มีเด้ โอ้งามอีหลี
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายตอนลงน้ำโอเค
ขายาวคัก ดอกใหญ่
อืม ดอกใหญ่
งัดก็บ่ขึ้น
ขากันยาว
อืม
โอ้โห อวบๆเลยจ้า
อืมค่ะ
อือหือ
เรามาดูกันเลยว่าเราได้เยอะไหม นี่จ้า
โอ้โห เครื่องกระตาครับ
แกงหนึ่งพอดี
ไปมื้อนี้ก็จะเอาไปแกงสู่พ่อกับแม่กินเนาะมื้อนี้
จ้า
แต่ว่าเราสิเข้าบ้าน
ไปแกงกินที่บ้านดีกว่า หอมหอมจ้า มีแต่ดอกงามๆ ไปจ้าเราไปในบ้านกันเลยดีกว่าฮอดเฮือนแล้ว ลุงติ๊กกำลังสิซักผ้า เออเฮ็ดมาล้างดีกว่าเนาะ หัวขี้ดินออกก่อนเนาะ
มาฮอดบ้านแล้วเราก็ต้องมานั่งขูดขี้ดินออกก่อนครับ จั่งสิเอาไปล้างแล้วจั่งกินได้
ไปแกง พ่อว่าอยากกินแกงเห็ดเพิ่นว่าขูดเสร็จแล้วก็เอามาล้างกันจ้าจ้ะแช่ไว้ก่อน นี่จ้ะจ้ะเยอะมาก ไปแกงจ้า
ต้มเลยจ้า
โอ้ยเขียวนี่กิน
จ้าบ่ต้องใส่น้ำหลายเนาะ เดี๋ยวว่าน้ำมันจะออกมาเดี๋ยวก็หมักหลายเลยครับ
น้ำเห็ดออก
เอาเข้าอันนี้แล้วเนาะให้มันลดเนาะ
ใส่เกลือจ้า ใส่ชูรสจ้า ใส่ว้าวนี่จ้ะน้ำเห็ดเฮาออกแล้วนี่ เฮาใส่หน่อยเดียวน้ำเห็ดออก นี่ โอ้ยปลาแดกปลาแดกของแท้ต้องมีหนอนนะจ๊ะ ใส่ปลาแดกไปน้ำจ้าสิได้นัวๆ ใส่ส้มพอดีจ้า ใส่ ยอดอ่อนกระเจี๊ยบนั่นล่ะจ้ะ เอาผักอีตูมาใส่ลงตี ไปล้างก่อน ใส่ลงไปเลย โอเค มาตำถั่วกัน
ประตูบ่มีแล้ว
แต่แล้วมันก็เน่าเลย
ก็สิบ่ตกกับ ใส่ปูดองด้วยจ้า
กระปูกระเข็ม เข้า ยังไปวันที่แปดที่เก้าที่สิบบอก
เสร็จแล้วจ้า
เธอชูยุ
ตำบักถั่ว
เอาไปหนำตัว มากินเลยของติดคุยเอามาอีกมันพอกัน
เอาไปแล้วเอาไปแล้วเอาไปแล้ว
นี่จ้ามาเด้อกินข้าวนำกันพี่น้อง
อยู่บน หลังมือนี่กระโบก
นี่จ้า
แต่เมมึงบอกว่า
มีแกงเห็ดตำถั่ว ปูดอง
แม่ตั้งโต๊ะคออยู่นี่
ต้มเนื้อ
มากินข้าวนำกันครับพี่น้อง
คุณทำมาโคกว่า
คนตาจางกินกับปู นี่จ้ากินข้าวแล้วก็ออกเมื่อหน้าก่อนจ้ะ เมืองลูกเตียงบอกกับพ่อใหญ่เตรียมตัวออกเมื่อหน้าเลยจ้ะไปจ้ะพอกันอยู่หน้าเลย มาหอดหน้าแล้วจ้าตอนนี้ก็คือลุงติ๊กกำลังไล่หยอดน้ำกรดอยู่จ้ะ เหมือนเดิม ปอนเก็บเห็ด <laughs> ปอนเก็บเห็ดบ่เบิด นี่จ้ะ กำลังออก กำลังแตกจ้ะ อืม เห็ดกำลังแตกออกอีกจ้ะเอาไว้นี่ล่ะจังมาเก็บ ปอนว่าสิไปเก็บดอกดินจ้า อยู่อยู่ดอนข้างทางพุ่นล่ะจ้ะเพราะว่าดอกดินมันหลายช่วงช่วงนี้แล้วก็ ใกล้ใกล้สิเบิดแล้วจ้ะดอกดินใกล้สิเหี่ยวเบิดแล้วเราต้องไปเก็บมาไว้เนาะเพราะว่าวันที่หนึ่งป้าออนสิให้น้องเฮ็ด โรงทานข้าวเหนียวมูนดอกดินใส่สังขยาไข่ ป้าออนก็สิไปซอยกันเฮ็ดกับน้องจ้ะ เราไปเก็บดอกดินกันจ้า
น่าป้าออนไปเก็บดอกดินมาเหรอจ้า ไหนดูสิ เอ้ยได้อะไรมาด้วย
ได้เห็ดปวก
โอ้โห
บาดเบิด ที่อยู่ในถุงของ
ไหนไหนขอดูหน่อย โอ้โห อยู่นี่นี่ก็เต็มอยู่ครับ นี่ โอ้โห เด็กฮอมาพร้อม
เปิดดีๆนี่
นี่ นี่ครับ โอ้ เห็ดปวก
มันหล่นกับตา ไป
อยู่ในนี่ก็เต็มกระตายอยู่ครับ
ไปพ่อเห็ดปวกค่ะหมูบักใหญ่หนึ่งหมูใหญ่เถาเถาแห้ง
<laughs> อันนี้ของแถมเนาะ
เถาแบบ เถาแบบปูแบบปูเป็นเป็นแพร่เต็มเลยเด้
อื
เอาบ่ได้ก็เต็มอยู่อันนี้เอาได้แต่เฉพาะใบดอกแข็งมันนี่
ม จ้าไปเดี๋ยวเอาก็เอาเข้าไปให้
ไปเข้า เข้าไปในบ้าน
แม่อยู่ในบ้านเนาะครับเนาะไป
จ้าจ้า ยาวมาก คันเป็นเห็ดดอกจูมเนาะก็สิคักหน่อย
อืม อือหือถ้าเจอตอนตุมๆจุมๆนะ
พวกก็มีดอกจูมดอกบาน
สองกะตาเลยจ้ะ
หอมเอาไปหนึ่งนี่แซ่บคัก เยอะมากจ้ะดู
เดี๋ยวป้าออนไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยวเราจะเข้าไปในบ้านกันจ้า
กลับมาหอดหน้าแล้วจ้านี่จ้ะ ดูบรรยากาศตอนเย็น บรรยากาศดีมากเลยจ้า
กระโดดถีบหลังเขา กระโดดถีบหลังเขา
จ้าเป็นจังใดแน่นอตอนพาไปเก็บเห็ดม่วนบ่จ้างวดนี้ก็คือสิเป็นงวดสุดท้ายแล้วจ้ะเพราะว่าดินมันแห้งแล้วจ้ะเห็ดก็คือสิบ่ออกอีกแล้วเนาะก็สิได้กินงวดนี้ล่ะงวดสุดท้ายงวดสุดท้ายงวดนี้ก็คือแซ่บขนาดเลยจ้ะเพราะว่าเห็ดสิออกแบบหวานหวานมากเลยจ้ะถ้าหน้าฝนเนาะถ้าหน้าฝนนี่มันสิออกจืดๆแน่จ้ะ
แอน
แล้วก็คลิปนี้เนาะจ้ะเนาะก่อนอื่นเราสองคนก็ต้องขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมและก็กดติดตามช่อง
อีสานบ้านๆจ้า
ที่คอยเข้ามาเป็นกำลังใจให้ลุงคิดกับป้าออนเสมอมานะคะสำหรับคลิปนี้เราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า
สวัสดีคร
สวัสัดีจ้า
บ
บ๊ายบาย แม่ทายหนูแม่ทายหนูอยู่ไปเล่นไปแม่ทายหนูอยู่